สวัสดีค่ะน้องฟลอร่า 2B2F นะคะ ร้อนๆอย่างนี้มาทำไอติมกันไหมคะ วันนี้น้องฟลอร่ามีอุปกรณ์มาทำไอติมนะคะ อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ มีพิมพ์ค่ะ นี่ ค่ะ ต่อไปคือน้ำที่ทำไอติมนะคะ น้ำที่เราทำไอติมใช้ได้ ทุกอย่างเลยนะคะ ผลน้ำผลไม้นมแล้วก็ น้ำอะไรมากมายใช้ได้หมดเลยนะคะ อย่างแรกคือน้ำนี้ค่ะ เป็นกาโตะนะคะ อย่างที่สองคือกาโตะเหมือนกันค่ะ อย่างที่สามคือนี่เลยค่ะ เป็นน้ำซ่าๆสไปร์ภูเขา น้ำสปอนเซอร์ค่ะ และที่พิเศษสุดก็คือปีโป้ค่ะ วันนี้เราจะเอามาทำนะคะ อย่างต่อไปก็คือน้ำส้มนะคะ เป็นน้ำกาโตะอีกอย่างที่พิเศษมันคือมีวุ้นมะพร้าวนิ่มๆด้วย เวลาหนูกินก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเทใส่พิมพ์ไปเลย ไม่รู้ว่าจะหกเปล่า ว้ายเกือบล้นเลยเอากินคำหนึ่งได้ไหม อย่างต่อไปคือน้ำกาโตะสีชมพูนะคะ เวลาเราใส่แค่นิดเดียวนะคะ อันนี้หนูเผลอเพราะเวลาเราใส่นิดเดียว มันเวลามันแข็งมันก็จะเด้งเด้งขึ้นมาเองค่ะ เป็นน้ำสีแบบนี้ มีวุ้นมะพร้าวเหมือนเดิม ใส่แค่นี้พอ สไปพิเศษค่ะ เพราะหนูจะใส่เยลลี่ปีโป้ไปนะคะ ใส่เลย ใส่เครื่องแก้ว มันซ่ามากเลยค่ะ อ้อ เยลลี่ปีโป้ ดี <laughs> ดี ดินกระเด็นเลยนะคะ มันเยอะจนกระเด็นนะคะ แรงเกินพอใส่แล้วมันก็ช้า ขออีก ต่อไปเราจะเทใส่ในแม่พิมพ์นะคะ ไป มันเยอะเกิน ไม่งั้นเป็นไรเดี๋ยวหนูกินก็ได้ค่ะ เอาเยลลี่ออกมา ใส่ อันนี้คือสปอนเซอร์นะคะ หนูทำให้คุณพ่อนะคะ กับคุณพี่เวลาวิ่งเหนื่อยๆก็มาพักกินอันนี้ได้นะคะ เด็กๆห้ามกินนะคะ เพราะว่าอันนี้สำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นนะ นะคะ นี่มันใส่เลย ประมาณอีกนิดนึง โอเค หลังจากที่เราเทน้ำใส่แม่พิมพ์นะคะเราก็จะมา ทำปิดฝานะคะ อันนี้สีส้ม ส่วนอันนี้ สีชมพู โอ้ยมันเบียดกันนะคะ น้ำมันเหมือนจะเยอะเกินไปมันเลยเด้ง อันนี้สีเขียวนะคะ แล้วก็จะแบบปิดนี้ น้ำมันก็จะเหมือนเยอะเกินไปนะ น้ำทุกพิมพ์น่าจะเยอะเกินไปเลยปิดแล้วมันก็เด้งออกมานะคะ ตอนนี้เราก็ปิดฝาเสร็จแล้วเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นกันนะคะ ไป ต่อไปเราจะแช่ตู้เย็นนะคะรอเวลา3 ชั่วโมงนะคะ ได้แล้ว ไอติมเมื่อไหร่ เนี่ยลงทุนนั่งในผ้าเช็ดเท้าเลย โอ้นี่กี่ เล่นน้ำรอ3 ชั่วโมงนะคะ อากาศร้อนมากเลยเล่นนะคะ แม่ชบากำลังจะลงเล่นน้ำ ในโคลแล้วจ้า เลย ตอนนี้นะคะเราก็ผ่านไป4 ชั่วโมงนะคะน้องฟอร่าไปเล่นน้ำคลายร้อนแล้วก็เปลี่ยนชุดมา จะมากินไอติมมาดูกันเลยค่ะ อ้าวแข็งแล้วไปดูกันเลยว่าเราจะแกะมันออกมากินกันเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเรามาแกะไอติมกันเลยนะคะนี่ อันนี้ของคุณพี่ อันนี้ของคุณพ่อนะคะและมีคนมาชิมด้วยนะคะคือพี่เฟอร์รี่ค่ะ
ได้ใส่อะไรอีกไหม
ไม่ได้ใส่เลย กินอะไรดี
อืม
อ้าวอันนี้น้ำอันนี้มันไม่ได้
อร่อยใช้ได้
กินน้ำส้มก็ได้
เป็นน้ำส้มอะไรอ่ะ
กาโตะไง
อ๋อ
อร่อยมากเลยค่ะ ไอติมทั้งหมดที่เราทำหาได้หาซื้อได้ตามกับ ได้สะดวกค่ะ หนูเอาสองอันด้วย
ไม่เอากินเยอะไม่กินเลยไม่อร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลยค่ะไอติมแบบที่เราทำก็ ให้เพื่อนๆพี่ๆไปลองทำกันได้นะคะหาซื้อได้ง่ายมากและอร่อยด้วยค่ะ สองไม่รอแล้วนะ
ร้อน ยังเหมาะกับหน้าร้อนมากเลย
มีหลอดด้วย
หมดแล้วนะ
เวลาละลายมีหลอดด้วยนะจ๊ะเอาไว้ดูดน้ำ
ล้างยังเนี่ย